เฮ้วพี่น้องคะมื้อนี้น้องบอยเบิกบานสิพาไปทำภารกิจค่ะ ภารกิจอันใหญ่หลวงนะคะเข้ามาฮอดแล้วนะคะ ตลาดบ้านตูมใหญ่นะคะเห็นบ่แม่
แม่น
ตลาดอีหยัง
ตลาด
ไหนแต่ละมือขายดีบ่
ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดีอยู่เห็นบ่เบิดได้มือจักบาท
จะได้พอได้ใส่อยู่นี่นะ
เอาได้สูงสุดเท่าไหร่เอายกตัวอย่างให้เพิ่นฟังแหน่
1,000 กว่าบาท 2,000
1,000 กว่าบาทคันเมาจะให้เมาบ่นี่
สิเมาวะค่ะ
สิเมาสิมาเมาหมด เอาใส่ถุงให้เลยเบิดจักบาท อันนี้อีแม่เอาหยังคะ อีแม่เอาหยังเดี๋ยวซื้อให้หนูหนูจ่ายให้หนูจ่ายให้
ค่ะเดี๋ยวจ่ายให้
ใจคือดี
หนูจ่าย
1,000สิบ่เบิดล้านนี่
ก็สิเหลือโต๊ะเหลือหยังอยู่แม่ ก็สิบ่เบิดปานนั้นดอก ใส่แม่ใส่หยังเด้อรักษามาตรการช่วยกันนะคะ
ใส่แม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเขาจ่ายให้ค่ะ
จ่ายให้ค่ะแม่เอาเลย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 ค่ะ
อันนี้จังหวะนี่อุ้ยขอบคุณหลายๆได้หลายเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไปได้เงินแล้ว เอาล่ะอันนี้100มาทางนี้เด้อ
ไปเรื่อย
โอ้ยอย่าไหวหนูหนูติดอายุบ่
บ่บ่ยื่นยื่นไหวคือกันล่ะทุกคนไหวกันล่ะ
เอาทอนไปจ้ะนี่แม่
ขอบใจหลายๆเด้อ โอเคขอบใจหลายๆ
ครบแล้วไปแม่
ครบค่ะ
เอาครบครบขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เอามาขอบคุณก่อน สีได้บ่ได้นี่ต้องเอาคำนี้เด้ เอว
แห้งแม่
เออเอาเอาเอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขายดีๆนะคะแม่ค่ะ เขาก็สิสงสัยอยู่ว่าอ้าวอีนี่เป็นไผก็จะมาหาซื้อของแจกคนบิดกว่านี่รวยมาทางไหนมึงสิสงสัยสิเนาะ เอ้ยคลิปนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนดีๆค่ะ เว็บนี้เลยค่ะข้างล่างนะคะเฮล